กยศยืนยันมีเงินเพียงพอสำหรับผู้กู้ยืมทุกรายนะครับ ล่าสุดได้เตรียมเงินกู้ในวงเงินกว่า สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาทสำหรับผู้กู้ยืม เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน รายนะครับ ซึ่งข้อมูลล่าสุดเนี่ยผลการรับชำระหนี้ในปีงบประมาณที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันพบว่ากยศมีอัตราการชำระหนี้ลดลง เจ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ ในส่วนของการให้กู้ยืมนั้น ทางกยศได้เตรียมวงเงินกู้จำนวน สี่หมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท สำหรับผู้กู้ยืม เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันเก้า ราย และได้เปิดระบบการให้กู้ยืมเงินปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด แล้ว โดยปัจจุบันมีนักเรียนนักศึกษาได้ยื่นความประสงค์ขอกู้ยืมเงินจำนวน สองแสนสี่พันห้าสิบเก้า ราย เป็นเงินที่ขอกู้ยืมแล้ว หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทนะครับ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกเจ็ด ซึ่งนักเรียนนักศึกษาสามารถยื่นขอกู้ยืมและทำธุรกรรมผ่านโทรศัพท์มือถือด้วยแอปพลิเคชัน กยศ Connect นะครับ